เรื่องการดูแลบุตรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้สามีภรรยานี่จดทะเบียนสมรสกันไหม
ได้จดทะเบียนสมรสอะค่ะ
จดจดทะเบียนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอ่อหนูชื่อฮารุวาเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูติดต่อให้พี่ชายค่ะ
อ๋อถามเรื่องพี่ชายพี่ชายกับภรรยานี่ก็จดทะเบียนสมรสกันแล้วเขาหย่ากันแล้ว
อ่า คือยังไม่ได้เอ่อหย่ากันนะแต่ว่ายังไม่ได้เซ็นใบหย่าค่ะ
อ้าวหย่ากันแล้วยังไม่เซ็นไปคือแยกกันอยู่แต่ยังไม่ได้หย่ากันทางทะเบียน
อ๋อใช่ค่ะ
โอเค คืออย่างนี้มีวิธีการแนะนำแล้วแล้วสามีภรรยาพี่ชายอยู่ตรงนั้นไหมเนี่ย
อยู่ด้วยกันนะคะ
เอามาคุยสิเอามาคุย
อืม
เอามาคุย
ค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีบัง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 ชื่ออะไร
ชื่อยายมีครับ
เออบัง เลิกกับภรรยาแล้วเลย
อ่า แต่แยกกันแต่แยกกันครับแต่แต่ยังไม่ได้หย่าครับ
แยกกัน แต่ยังไม่ได้หย่าอันนี้เราเราเรามีในในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเรามีกฎหมายครอบครัวของอิสลามโดยเฉพาะใช่ไหมบาง
อืม
ใช่ครับ
เออนี่เราจะใช้ตามสิทธิกฎหมายไทยหรือกฎหมายอิสลามล่ะ
อ่าถ้าใช้กฎหมาย ไทยได้ไหมครับ
อ่าได้ได้ได้เหมือนเหมือนมรดกอ่ะเหมือนมรดกเนี่ย อย่า
แต่มีลูกสองคนครับ
เข้าใจครับบางแต่ว่านี่กำลังอธิบายเทียบเคียงให้เห็นว่า
แต่
อย่างมรดกเนี่ย เอ่อครอบครัวอิสลามเนี่ยถ้าเขามีมรดกเนี่ยลูกหญิงกับลูกชายเนี่ยลูกชายได้สองเท่า
อืม
ลูกหญิงได้ส่วนเดียวลูกชายได้สองส่วนลูกหญิงได้ส่วนเดียวนะ
นะคะ
เห็นไหมเห็นไหมนี่กฎหมายทางอิสลามนะใช่ไหมบังใช่ป่ะถูกต้องไหม
อืม ลูกหญิงได้สอง
ถูกต้องครับ
อ่าผู้ชายได้สองส่วนผู้หญิงได้ส่วนเดียว เป็นธรรมไหม
ครับ
ไม่ไม่
เออจิมมี่สายหน้าว่าไม่เป็นธรรมเพราะจิมมี่เป็นผู้หญิง
<laughs>
ทีนี้ทีนี้สมมุติผมเป็นผู้ชายผมเป็นผู้ชายผมได้ไปสองส่วนเวลาผมไปแต่งงานกับถูกไหมกับจิมมี่สมมตินะ
อ่า อ่าจ้าจ้า
อ่าแล้วจิมมี่ได้ของใครไป ได้ของผู้ชายไปใช่ไหมสุดท้ายไปอยู่กับใคร
ใช่ใช่ อ๋ออันนี้ก็อันนี้ก็ดีนะ
เออ อันนี้หลักของเขานะผู้ชายได้สองส่วนผู้หญิงได้ส่วนเดียวอันนี้ทีนี้
อ๋อ ค่ะเรียกว่ากฎหมายอิสลามใช่ไหมคะ
ทีนี้ถ้าถามว่าถ้าเขาเกิดไม่ไม่ต้องการใช้หลักกฎหมายอิสลามเรื่องนี้จะใช้กฎหมายไทยได้ไหมได้อันนี้ที่บางถามเมื่อกี้นะโอเคไหมบาง
อืม
ครับโอเคครับ
อ่า ทีนี้เรื่องนี้เนี่ย
อืม
เอ่อแยกกันอยู่และจะหย่ากันไหมครับ
อ่าจะเซ็นใบหย่าอยู่ครับ
ตกลงกันใช่ไหมตกลงกันได้ไหม
ลงไม่ได้ครับแย่งลูกครับอ่าจะเซ็นใบหย่าอยู่ครับ
เอ
อื่
อถ้าจะตกถ้าตกลงกันมันเป็นเงื่อนไขบังคับเงื่อนไขในการหย่าใครใครอยากเลิกอ่ะเราสองคนเนี่ยเรา
ม
ครับ
หรือเขา
แต่แรกครับ
ฮะ
ขับหนีจากเราไปเอาง่ายๆครับ
เขาเขาอยากเลิกกับเราใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
อืมอืม
ถ้าเขาอยากเลิกกับเรามันเป็นเงื่อนไขให้เราเป็นต่อรองนิดหนึ่งก็คือว่า
อืม
ถ้าเธออยากเลิกก็ได้ เอ่อแต่ฉันขอ ใช้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรทั้งคู่หรือคนใดคนหนึ่ง
อืม
หรือตกลงกันว่าฉันจะได้ไปเยี่ยมลูกบ้างลูกต้องมาหาฉันบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะตกลงกันเป็นเงื่อนไขในการหย่าถ้าเธอไม่ตกลงอะไรสักอย่างฉันไม่หย่าแล้วก็คาไว้อย่างนั้นจะฟ้องก็ฟ้องกันอ่า
อืม
อันนี้ถ้าตกลงกันได้ก็วันที่ไปหย่าที่อำเภอก็บันทึกหลังใบหย่าเสียว่า
ค่ะ
ลูกทั้งสองคนจะอยู่ในการดูแลปกครองของใครมะปะพ่อแม่ตกลงกันระบุไปเลยใน
อืม
แต่
ทะเบียนหลังใบหย่า
แต่จะไปหย่าวันนั้นเขาแบบแย่งเรื่องลูกเลยไม่หย่ากัน
อ่าถ้าเขาแย่งลูกเขาจะเอาลูกไปคนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับแต่
อ่าถ้าเอาลูกไปคนเดียวเราไม่เราก็เลยไม่ยอมใช่ไหมไม่เซ็นใช่ไหม
ไม่เสร็จใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดนะบางนะก็คือว่าตกลงกันได้ก่อนว่าลูกจะอยู่กับใครพอตกลงได้เสร็จปั๊บ
อืม
ตกตกลงแล้วตกลงไม่ได้ครับ
อ่านี่นี่นี่เอานี่ยกตัวอย่างก่อนนะ
เป็น ครับ
อืม
ถ้าตกลงกันได้ว่าลูกอยู่กับใครบันทึกหลังใบหย่าบันทึกหลังใบหย่าถ้าตกลงกันไม่ได้ฟ้องศาลครับ ซึ่งเขาต้องฟ้องครับ เพราะผู้หญิงอยากหย่าเขาก็ต้องฟ้องหย่า
ครับ
อืม
เรา ทีนี้ฟ้องหย่าเราเรามีเหตุให้ไปทำอะไรให้เขาผิดกฎหมายล่ะที่เขาจะหย่าน่ะมีเหตุอะไรอ่ะเราไปมีคนอื่นไหมอ่ะ
ครับ ไม่มีครับ
เรา เราไม่สามารถจะอยู่เป็นผัวเป็นเมียกับเขาได้ไหมอ่ะสมรรถภาพทางเพศสมมติอย่างเงี้ย
อืม
มีไหม
ไม่มีครับ
เอ่อเราทุบตีทำร้ายร่างกายเขาไหม
อ่าเหล็กมีครับแต่
อ่ามี
ผมจับได้แต่แต่ผมทำนะครับ
จับได้หมายถึงเขาไปมีคนอื่นเหรอ
เขาใช่ครับน่าน่าจะใช่ครับ
โอ้ โอ้ถ้าเขาไปมีคนอื่นเนี่ยนะถ้าเขาไปไปไปมีคนอื่นเนี่ยเขาไปมีชู้เนี่ย
อืม
เขาฟ้องเราไม่ได้ครับฟ้องหย่าไม่ได้
นั่นสิคะ
แต่แต่ อืมแต่จะเอาลูกแต่ต้องทำไงครับ
บังครับ
ไม่ยอมครับ
เอ่อเขาฟ้องหย่าเราไม่ได้เพราะเขาทำผิดเองนี่หนึ่งนะสองเราต่างหากที่จะฟ้องหย่าเขาและฟ้องชู้เขาและฟ้องใช้สิทธิ์เพื่อจะดูแลบุตรด้วย
อืม
ซึ่ง
ครับ
ถ้าบังจะดูแลบุตรเนี่ยถ้าฟ้องศาลเนี่ย
ค่ะ
โอกาสมันจะมีของบังค่อนข้างมากเพราะหนึ่งบังไม่ได้ทำผิดสองก็ศาลก็ต้องกลับมาดูว่าลูกเนี่ยไปอยู่กับพ่อหรือกับแม่เนี่ยเด็กไปอยู่กับใครที่ดีกว่ากันเด็กลูกอายุเท่าไหร่
อืม
อ่าประมาณห้าปีกว่าครับ
เออเด็กยังเล็กอยู่เพราะฉะนั้นศาลก็ต้องดูว่าเด็กจะอยู่กับใครอยู่กับพ่อดีหรืออยู่กับแม่ดีแต่ทีนี้ถ้าพ่อไปอยู่กับแม่แล้วแม่ไปมีสามีใหม่อ่าถ้าอยู่กับพ่อพ่ออยู่กับใคร
เกือบ
ค่ะ
สถานะอาชีพรายได้ของพ่อเป็นไงเลี้ยงลูกได้ไหม
ต้องประเมิน
ก็จะดูสิ่งที่ดีที่สุดที่จะได้กับเด็ก
อ่า
อืม
บังคับอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งฟ้องกันเลยนะแต่พูดให้ฟังนะบังนะ
ครับ
บังไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดปัตตานี
ครับ
นะเดี๋ยวผมจะประสานให้แล้วไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับให้อัยการเนี่ยเชิญเชิญภรรยาเราเนี่ยมาคุยกัน
ครับ
ค่ะ
ให้รู้สิทธิ์และรู้หน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่ให้รู้ว่าควรจะต้องทำอย่างไรอย่าทำไปด้วยความไม่รู้แล้วก็มายื้อ
ครับได้ ครับ
อืม
แย่งกันอย่างนี้
นะคะ
ครับ
ดีไหมครับบาง
ดีครับ
บางไปได้วันไหนนะวันวันไหนที่จะไปพบอัยการได้
พรุ่งนี้ก็ได้ครับ
พรุ่งนี้สักสิบโมงนะ
อืม
ได้ครับ
อัยการจังหวัดปัตตานีคุ้มครองสิทธิ์นะพบพบคุ้มครองสิทธิ์นะ
ครับ
เดี๋ยวจะประสานไว้ให้นะบางนะ
ครับได้ครับ
อ่าเดี๋ยวขอชื่อบางอีกทีสิบางชื่ออะไรนะ
ยายมีครับ
สะกดสิ
ไอ้ใหญ่ไม่มี
ยายมีเหรอ
ครับ
ยายมีนามสกุลอะไร
มะนอซะ
มะมะนอสะนะ
ครับ
อืม
อยู่หมู่ที่เท่าไหร่
หมู่ห้า
ตำบล
บ่อทอง
บ่อทองอำเภอ
หนองจิก
ปัตตานีนะ
ค่ะ
ได้พรุ่งนี้สิบโมงนะบางนะ
อืม
พรุ่งนี้สิบโมงนะแล้วจะอยู่กลับมาอยู่ด้วยกันไหมหรือว่ายังไงก็ต้องเลิก
อ่าเขาเขายังไงก็ต้องเลิกเขาก็
อ๋อเขาว่าเขาจะต้องเลิกใช่ไหมเขาจะฟ้องเรานี่นะเอาละ
อืมเขาเขาเขามีคนใหม่แล้วเนาะอืม
ให้
นะครับ
จ้ะ
ให้อัยการเขาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วถ้าตกลงกันได้ก็ทำบันทึกข้อตกลงกันแล้วก็ไปไปหย่ากันก็หลังใบหย่าการดูแลบุตรก็ว่ากันไปว่าตกลงตามข้อตกลงนะถ้าตกลงไม่ได้เนี่ยบังฟ้องเขาโน่นน่ะ
นะคะ อืม
ฟ้องชู้เขาเอาตังค์ด้วยนะฟ้องปกครองคุ้มดูแลบุตรด้วยนะอย่างเงี้ยครับบัง
ครับ ครับ
โอเคนะพรุ่งนี้สิบโมงนะไปพบอัยการปัตตานีนะ
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับบาง
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สำนักงานอัยการจังหวัดปัตตานีก็อยู่
ครับ